สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปยังเกาะล้าน น้ำใสมากๆเลยใสมาก เหนื่อยมาก สวยมากๆเลย การเดินทางมาที่นี่นะคะ คือเราขับเรือมาที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮเลย แล้วก็จะมีคนคอยดักรอเรา เขาก็จะแบบพาเราไปจอดรถนะคะ ค่าจอดรถก็วันละ สามร้อย บาท ส่วนการข้ามไปยังเกาะล้านนะคะ เราจะมีเรือสองแบบ แบบแรกก็คือเป็นเรือธรรมดานะคะ ราคา สามสิบ บาท ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นเรือแบบสปีดโบ๊ท ไปกลับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที เดี๋ยวเราลงเรือกัน
เดินตรงมาให้สุดนะคะ ขวามือเรือเบอร์เก้าค่ะ ไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ เดินมาชำระค่าโดยสารที่พนักงานก่อนลงเรือได้เลยค่ะสำหรับรอบนี้เป็นรอบสามโมงครึ่งนะคะสามโมงครึ่งท่าเรือหน้าบ้านค่ะ
ตอนนี้เราข้ามมาถึงฝั่งเกาะล้านกันแล้วนะคะ คนเยอะมากๆเลยเรามาวันหยุด เดี๋ยวเรารอรถที่ บ้านพักเรามารับกันค่ะ บ้านพักของเราวันนี้นะคะ พี พี Villa บ้านน่ารักมากๆเลย อ๋อ มีมอไซค์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งคัน เดี๋ยวไปดูห้องกัน ห้องก็จะมีที่นั่งอันนี้ให้นะคะ แล้วก็เป็นเตียง สีฟ้า มีทีวีให้ ราวตากผ้าแล้วก็ตู้เย็น ห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ประตูห้องน้ำน่ารักมากๆเลย มันจะเป็นแบบว่าตะขอขัด หน้าห้องพักก็จะมีเก้าอี้ให้ เราเก็บของเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะออกไปเที่ยวหาดต่างๆกัน ไปเลย แรกของเราแล้วค่ะ หาดนวล น้ำใสมาก
จริงๆ เป้าหมายหลักของโบเย็นเนี้ยไม่ใช่หาดนวลนะ โบอะตั้งใจขับรถไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่จุดชมวิวลับๆของเกาะล้านที่หนึ่ง แต่ดันขับรถเลยไปถึงทะเล ทีนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีเดินทางกันเผื่อใครสนใจไปดูพระอาทิตย์ตก คือถ้าเพื่อนๆอะขับรถไปทางหาดนวล ตอนใกล้ๆถึงหาดให้เล็งทางด้านขวามือไว้ จะเจอกับถนนเส้นเล็กๆที่ไม่มีหญ้าขึ้น นั่นแหละตรงเข้าไปทางนั้นได้เลย
จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เดินเข้ามาตรงรูนี้นะคะ เราต้องเดินไปทางที่ประตูเขาปิด มุ่งหน้าสู่พระอาทิตย์ตกดิน และจุดนี้ก็คือ เริ่มเหนื่อยแล้ว จะถึงแล้ว ว้าว มาดูกันว่า คุ้มไหม โอ้ ย สวยมาก เหนื่อยมากๆเลย ก็คือทางขึ้นมันจะมีเป็นริบบิ้นสีส้มผูกไว้ตลอดทางเลยนะคะ กั้นลง แต่ว่าทางมันก็เป็นทางเดินค่อนข้างชัด คือหอบ ทางเดินค่อนข้างชัดเลย แล้วคือวิวตอนนี้สวยมาก โอ้ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าวิวสวยมาก คุ้ม คุ้มสุดๆ อันนี้ก็คือเขาหน้ายักษ์นะคะ จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกของเกาะล้าน คือแบบที่นี่มันสวยมากจริงๆ คิดว่าถ้าใครมีโอกาสได้มาเกาะล้าน อยากให้ลองขึ้นมาที่นี่ดู เหมือนคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักหรือเปล่า คน ขึ้นมากันน้อยมากๆเลย ส่วนตัวมากๆ ใช่ สวยมากๆเลย มีความสุขยิ้ม ยิ้มไม่หยุดเลยตอนนี้ เราจะลองเดินไปดูนิดนึง โอ้ย ถ้าเดินมาฝั่งนี้ก็คือเป็น วิวเมือง ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก มีเรือใบอยู่ตรงกลางทะเลด้วย ทางเดินตรงนี้ก็คือเดินขึ้นไปได้ถึงหอคอยตรงนู้นเลย ภูเขาอีกลูกหนึ่ง แต่ว่าเรา กลับกันเถอะ เดี๋ยว มืดแล้วจะลงยาก ตอนนี้เรามากินมื้อเย็นกันที่ร้านครัวเฉลียงลมนะคะ ที่ร้านก็คือบรรยากาศดีมาก มันจะเป็นโต๊ะนั่งญี่ปุ่นแบบริมทะเล อากาศเย็นมีเพลงคลอคอ แต่เรามาวันหยุดนะ วันนี้เป็นวันหยุดยาว คนเยอะมากๆเลย เขาไม่ให้โทรจองคิว เราต้องมานั่งรอคิวเองนะ บรรยากาศดีมาก สวย อยากให้ดูวิวตรงข้าม วิวตรงข้ามคือพัทยา ที่แบบแปลกมากเลย คือมันเป็นเกาะสีเหลืองทั้งเกาะเลย สวย สวยแบบแปลกๆ เออ แต่สวยดี
ตอนนี้โบอยู่ที่ตลาดหน้าวัดของเกาะล้านนะคะ เขาก็จะเริ่มขายของกันตั้งแต่สามโมงถึงสี่ห้าทุ่มเลย มีของกินเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราพาไปเดินดูกัน
มีของทะเลด้วยนะคะ ทะเลเผา นี่ก็คือเลือกของทะเลแล้วเขาก็ปิ้งย่างลวกให้ อรุณสวัสดิ์ตอนหกโมงเช้าที่เกาะล้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือหน้าบ้าน ว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะ พาเมื่อวานเราถามเจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นที่นี่ เราก็ออกมาสายนิดนึงแหละ ตอนนี้ก็คือมีพระอาทิตย์ขึ้นมาประมาณนึงแล้ว บรรยากาศเย็นสบายมากๆเลยเดี๋ยวเราว่าจะนั่งอีกสักพักหนึ่งแล้วจะเดินไปดูหน้าวัดกัน เขาบอกว่าน่าจะมีบิณฑบาตแล้วก็มีของกินขาย ไปดูกันตอนนี้ก็คือหน้าวัดเงียบสงบไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับที่พักไปนอนกันต่อดีกว่า หน้าคือโทรมมากอะ
ตะกี้ระหว่างขับรถกลับเราก็เจอพระนะคะ ก็เลยได้ใส่บาตรกันไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้น่าจะได้กลับที่พักกันจริงๆแล้วค่ะ ไป
จ้าภาษากุยี่สิบกว่าไม้ได้
โอ้ <laughs> อดกินเลย
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ตะกี้ว่าจะกลับบ้านพักแล้วแต่ว่าขับรถรอบเมืองไปเรื่อยๆ ก็เลยมาเจอจุดชมวิวอีกแล้ว ดีมากๆเลย ทะเลสวยมากคือน้ำสีฟ้า แล้วก็หาดขาวมาก สวย นี่ให้ดูวิว ทะเลฟ้ามาก ฟ้ามากๆ ฟ้าแบบใสๆ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหม มันเป็นฟ้าใสๆอะสวยมากๆเลย ตะกี้เราเดินไปถามพี่เขามา เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวหาดตาแหวนนะ สวย ดูดีมาก ตะกี้เรากลับบ้านพักมาพักสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปดูน้องเป็ดที่หาดเทียนกันต่อ มากิน มากินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ วันนี้มีข้าวต้มเห็ด แล้วก็ไส้กรอก ไข่ดาว ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดเทียนนะคะ เราจะมาดูน้องเป็ด เอ้ย น้องห่านกัน น้องห่านจะมาตอน แปดโมงเช้า บ่ายสองแล้วก็ห้าโมงเย็น ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าน้องห่านจะไปหรือยัง หาดเทียนคือสวยมากๆ ทะเลก็คือขาวใสสุดๆ แล้วก็ทรายก็คือขาวมาก เดี๋ยวจะให้ดู นี่ มีเรือให้เช่าพายด้วย วิวสวยมาก เรือนี่คิดไงอะคะ
อันนี้ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท
และอย่างเงี้ยคะ
อันนี้ชั่วโมงหนึ่งครับ
เรือใสสองชั่วโมงสองร้อยห้าสิบนะคะ แท่นบอร์ดชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ โอ้ทุกคนเราเจอน้องห่านแล้ว กำลังเดินลงน้ำเลย น่ารัก น่ารักมากๆ มีอยู่สองสาม มีห่านอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวนะ น่ารักมากๆเล
เราไปซื้อผักที่โรงแรมได้ด้วยนะคะ มาแล้ว แปดโมงสี่สิบน้องกำลังเดินกลับบ้านแล้ว น่ารักมากๆ น้องห่านไปแล้ว น้องห่านรู้เวลามากๆเลยเดินมาเองแล้วก็เดินกลับบ้านเองด้วย น่ารัก เราไปเล่นทะเลกันดีกว่า ทะเลจ๋า น้ำใสมาก น้ำใสมากๆเลย ใสมากๆมากๆมากๆ โอ้ย สวย แดดดีมากๆ ลมก็คือเย็นสบาย หาดขาวมาก ทะเลสวยมากๆเลย โอ้ย น้องอ้วนมากเลย น่ารัก ชาเขียวปั่นน่ากินมาก ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก่อนกลับจากเกาะล้านแล้วก็ มาที่หาดตายายกันก่อน ใกล้จากตัวที่พักเราประมาณกิโลนิดๆนะ น้ำที่นี่จะออกเป็นสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน สวยเหมือนกัน การเดินทางในเกาะล้านนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นมอไซค์ แต่ถ้าใครขับมอไซค์ไม่เป็นมันก็จะมีเป็นสองแถวพาไปแต่ละจุดนะคะ ประมาณน่าจะ สามสิบ บาท หรือไม่ก็มีเป็นวินมอไซค์ ก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ที่เห็นป้าย หรือไม่ก็ถ้าใครมาเยอะๆอ่ะ มันก็จะมีเป็นเหมารถสองแถวเที่ยว เมื่อวานเราถามที่พักมาก็คือเที่ยวได้ ห้าจุดราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัว ข้ามเกาะกลับฝั่งพัทยากัน เรือรอบเที่ยงนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะกับทริป สองวัน หนึ่งคืนที่เกาะล้านกัน จะบอกว่าเกาะล้านเนี่ยเป็นเกาะที่โบชอบมากๆเลย เพราะว่าทะเลเขาสวยมากแล้วก็เดินทางไม่ไกลเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โบด้วยนะ แล้วเราไปเที่ยวกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย